จากวันนั้นถึงวันนี้ เพลงลูกทุ่งเปลี่ยนผ่านไปอย่างไร มาฟังทัศนะของคนในวงการนี้ นั่นคือนายกฤษ โทมัส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท GMM แกรมมี่จำกัดมหาชน ผู้ที่ปั้นค่ายเพลงลูกทุ่งดังอย่างแกรมมี่โกลด์ให้เป็นที่รู้จักกันในวันนี้กันดีกว่าครับ
ลูกทุ่งมันแปรรูป อย่างที่บอกว่าผมคิดตั้งแต่ตอนเปิดใหม่ๆโอเคเปิดใหม่ๆแล้วก็ทำเพลงเหมือนชาวบ้านเขา แล้วก็ประมาณในตลาดมีอะไรแต่เราไม่เล่นเพลงที่ค่อนข้างจะลามก เราก็จุดยืนเราว่าคือมันดีมันมากไปเราก็ไม่เล่นนะเรียกมันมียุคหนึ่งที่มันยุคคาเฟ่ ยุคคาเฟ่ดังก็เป็นยุคที่เราเปิดบริษัทนี้พอดี แต่เรา
ประมาณช่วงปี
18 ปีที่แล้ว17 ปีที่แล้ว
ช่วงพุ่มพวง
ก็หลัง
หลังพุ่มพวง
ใช่ใช่ หลัง อะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเพลงมันอย่างนั้นแล้ว คนซื้อมันจะซื้อทำไม
ครับ
ซื้อไปอะไรคือฟังสนุกคนผ่านได้แต่มันจะไม่ซื้ออ่ะ นะอาจจะมีคอนเสิร์ตมีโชว์ได้แต่ว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ธุรกิจเพลง มันเป็นธุรกิจ artist management ในที่สุดก็จะว่าต่อไปแล้วเราบอกเอ๊ะอย่างนั้นเราทำยังไง เราบอกว่าเราก็ช่วงแรกเราก็ไปถาม ที่ว่าทำ research นะเราก็เอาพวก สาวโรงงานบ้างแท็กซี่บ้างอะไรเงี้ยมาทานข้าวคุยกันแล้ว ก็เก็บข้อมูล ว่าชีวิตเขายังไงแล้วเราก็เอาเรื่องของเขาเนี่ย มาแต่งเป็นเพลงเล่าให้เขาฟังปรากฏว่าสำเร็จหมดเลย ตอนนี้สังคมมันก็เริ่มเปลี่ยนหมายความว่า มือถือเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทยเนี่ยคือตั้งแต่เห็นคนที่ว่าหางเครื่องเวทีลูกทุ่งหมอลำมีโทรศัพท์ใช้กันเนี่ย โทรศัพท์มันกลายเป็นเครื่องมือที่ เป็นฉากประจำชีวิตคนละ เราก็เริ่มหยิบมือถือเข้ามาเราว่าคนแรกที่เอามาใช้เนี่ย มันคนแรกที่แต่งเพลงเกี่ยวมือถือเลยในประเทศไทยเนี่ยแล้วพอแต่เขาใช้คำว่าโทรศัพท์มือถือเลยเนี่ยนะมันเริ่มไม่ตาย เพลงที่ดังของตายโทรหานายเด้อเนี่ยไอ้มือทำไมชอบจอดเหรียญก่อนแล้วกลายเป็นมือถือ
ครับ
นะฮะเพราะคนเริ่มมีมือถือใช้แล้วแต่ก่อนต้องไปหยอดตู้สาธารณะ
ครับ
พอมือถือมาก็โทรหานายเด้อเนี่ย จำเบอร์ของน้องได้บ่เนี่ย
ครับ
นะนั่นก็เริ่มมาตอนนั้นยังไม่มี ring back tone เพราะงั้นโทรศัพท์ก็กลายเป็นริงโทน
ครับ
นะเสร็จแล้ว พอเข้ามาสู่ยุคของ ring back tone ก่อนหน้าที่ ring back tone จะฮิตเนี่ยสลาเขาก็แต่งเพลงให้ตายอีกอะ ชื่ออะไรนะกำลังคิดฮอดพอดีอะชื่อเพลงอะไรนะ
ครับก็
สุดท้ายมันเป็นเรื่องเพลงมันเรื่องกลายเป็นเรื่อง communication ระหว่างคน ร้อง เพลงแบบว่าคนที่เอาไปฟังก็คิดว่าเขาเป็นคนร้องอะล่ะ เขากำลังใช้ฟังก์ชันนั้นกับใคร เราก็จับประเด็นนั้นมาตลอดเอาเรื่องของเขามาเล่าในประโยคค่อยความที่เขากำลังคุยกับใคร
ครับจนวันนี้เป็นยุคที่แบบใช้โซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยแล้วพี่มองเพลงที่มันมีเนื้อหาอย่างเกี่ยวกับ Facebook Twitter อะไรยังไงบ้างครับ
ก็ยังไม่ถึงเราไม่ถึงว่ามันแล้วแต่กลุ่มเป้าหมายที่เราจะเข้าไป approach
ครับ
คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาอะ
ครับ
สมมติเราไปบอกว่าเอา Facebook ไปร้องในกลุ่มที่เขาไม่รู้จัก Facebook มันก็ไม่รู้จักกันนะ ที่บอก communication เนี่ย มันต้องมีเรียกว่ากรอบของการรับรู้ร่วมกัน ถ้ายากไป Twitter เอ๊ะ เกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย Instagram อะไรเงี้ยแต่กดไลค์เนี่ยเขาเริ่มเป็นคำที่ ฮิตอยู่แต่ก็จะจาก segment จากกลุ่มไงอย่างที่บอกว่าไอ้โทรศัพท์จับหัวเนี่ย มันเรื่องมันไม่ใช่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีอะไรมากมายนะ มันเป็นเรื่องแค่เมียโทรหาตามผัวว่าตอนนี้ผัวอยู่ไหน บอกผัวก็เดินทางอยู่ฝนตกแล้วเมียก็ฉลาดขนาดว่าให้จอดรถลงข้างทาง ไปกดตู้สาธารณะเพื่อจะดูเบอร์รหัส อะไรเงี้ย <laughs> อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์
ส่วนทางฝั่งบริษัท RS จำกัดมหาชน ซึ่งมีค่ายเพลงลูกทุ่งที่เป็นที่รู้จักกันดี อย่างค่ายอาร์สยาม นั้น นายสุรชัย เชษฐโชติศักดิ์ ประธานกรรมการบริหารของบริษัท RS มีความเห็นต่อตลาดเพลงลูกทุ่งในปัจจุบันนี้ว่า
เวลาเมื่อก่อนมองตลาดชอบบอกว่าแบ่งด้วยอายุ
ครับ
ว่าลูกทุ่งอายุเท่านี้ พอเด็กมาหน่อยคือสตริงผมว่าไม่ใช่ไง
อืม
อายุ20ก็ชอบลูกทุ่งก็มีก็20ที่ทำงานอยู่ที่โรงงานอยู่ที่ งั้นเราไม่ได้แบ่งด้วยอายุเราแบ่งด้วยไลฟ์สไตล์
อืมอืม
มันก็จะเห็นว่า จริงๆเราก็เห็นชิมิ
อืม
จับกลุ่มศิลปินอายุ15 18 18 19 ก็เป็นลูกทุ่งได้
อืม อืม
จับกลุ่มลูกทุ่งลูกทุ่งก็แฟนเขาก็อายุ20 21 22
อืมอืม
มันก็ไม่จำเป็นว่าคนอายุ20ต้องฟังสตริงอย่างเดียว
อืมอืม
แล้วพอดังในลูกทุ่งมัน mass มันไปไกลกว่า
ใช่
เวลาดังเนี่ย curve ลูกทุ่งมันกินบนกินล่างมากกว่าสตริงเยอะ
สตริงมันโฟกัสอยู่เยอะ
มันโฟกัสมันเป็น segment
อืม
ถ้ามันล้นมันก็ล้นล้นนิดนึง
พอชิมินี่มันก็ยาวไปถึงบนได้เลย
ฮะมันไปหมดเลย
ครับ
คุณนงคุณนายเต้นได้หมด ใช่ไหมนักการเมืองร้องหมดอย่างเงี้ยมันก็เป็นเวลาลูกทุ่งเวลามันดังมันดังอย่างเงี้ย
ใช่ อืมเหมือนพุ่มพวงเลย
ฮะ แล้วนี่อาร์สยามก็ ลูกทุ่งอาร์สยามก็ success มาก นะครับ
ตอนนี้แบ่งยังไงบ้างครับลูกทุ่งอาร์สยามนี่เราแบ่ง segment ยังไงบ้างกลุ่มนี้เจาะกลุ่มนี้เจาะอะไรยังไงบ้างครับพี่
จริง
เวลาวางเรื่องอาร์สยามนี่จะวางยังไงบ้างครับศิลปินแต่ละคนที่วางลงไปอย่างเช่นกลุ่มชิมิก็คือกลุ่มที่คล้ายๆเกอร์ลี่เบอร์รี่
อ่าครับ
ของสตริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ก็จริงๆก็อย่างนี้ผมก็เรามาจากความเชื่อก่อนเวลาเราคุยกับผมคุยกับคุณเนนอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เชื่อเรื่องว่า อย่าแบ่ง กลุ่มลูกค้า
ครับ
แบบเดิม
อืม
ผมว่าหนึ่งคือสภาพสังคมเปลี่ยนไปไกลแล้ว
อืม
เปลี่ยนไปคนละเรื่องแล้วเมื่อก่อน คนมันแบ่งด้วยพื้นที่ด้วย
ครับ
ไกลเกินเที่ยง
ครับ
บ้านนอกฟังวิทยุอย่างนึงคือมันแบ่งอย่างนี้มานานไง
ครับ
แล้วคนอื่นก็ยังเดินแบบนี้ทุกคนทำลูกทุ่งมาแล้วทุกคนก็ไม่เห็นตลาดนี้เพราะทุกคนเชื่อแบบเดิมก็จะป้อนแต่สินค้าแบบนี้เข้าไปในตลาดไง แล้วลูกค้าบางทีเขาก็ไม่รู้สามารถบอกได้ว่าไอ้ที่เขาต้องการคืออะไร
อืมอืม
คุณก็ป้อนจากไอ้เพลงลูกทุ่งแบบไทยเดิมอ่ะ
แบบยิ่งยงยอดบัวงาม
อย่างเงี้ยมันก็จะมีอย่างนี้มาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วเราก็จะมองว่าถ้าลูกทุ่งต้องเป็นแบบนี้จริงๆมันมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นแกลบอยู่
ครับ
ลูกทุ่งแบบนี้มันก็ไม่ใช่แล้วมันรุ่นพ่อฉันฟัง แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นฉันก็พอฟังได้นะแต่ฉันยังต้องการไอ้ตรงเนี้ย
อืมอืม
นี่ก็เราลองโยนไปพอโยนไปโยนไปมันใช่มันจริงนะมันมีอย่างที่เราต้องการจริงผู้บริโภคบางทีกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยรออยู่
อืม
แต่เขาไม่สามารถจะพูดให้เราได้เป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้เราต้องโยนของในตลาดก่อน
ครับ
มันก็ชัดทีนี้ก็แบ่งก็เก็บได้ทุกกลุ่ม
อืม อย่างเช่นอาร์สยามตอนนี้ใครถือว่าแรงสุดไหม
โอ้เยอะ
ถ้าสอง
บาวี
เออบาวอี
ใต้เป็นใต้
บาวอีกลุ่มใต้ชัดมาก
จากใต้
สูง
วันนี้ก็แมสละ
ครับ
หลวงไก่จากใต้วันนี้ก็แมสละ
อืม
นะฮะโปงลางจากอีสานก็วันนี้แมส
อืม
จินตลาจากอีสานวันนี้ก็แมส
อืม
กระแตจากเหนือ
อืม
กระแตกระต่ายจากเหนือวันนี้ก็แมส
ครับ
ใช่ไหมมันก็จะเล่นอย่างนี้คือเราเล่นกลยุทธ์ ไปเล่นจากพื้นที่ก่อน
อืม
แล้วก็พอดังแล้วมันจะแมสเอง
อืมอืม
ชุนชิมินี่ตรงกลางเลยเป็นภาษากลาง
ชื่ออะไรนะครับ
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่เออครับ
วันนี้ก็ดัง
ครับ
งานนอกเพียบ
งาน
ไม่หยุดเลย <laughs> ไม่มีเวลาหยุด
โชว์เยอะมาก
มันก็เขาก็แบ่งเขาก็เก็บแทบทุกวันนี้ ลูกทุ่งของเราเก็บแทบทุกตลาด
ครับ
ใช่ไหมอาจจะมีตลาดปลายขอบเช่น พวกแบบแท้ๆเลยอย่างเงี้ย
อืม
ลูกทุ่งแท้ๆเลยเราก็มีอย่างพวก อย่างหนุ่มมิเตอร์
อ่า
ก็ยังแบบมีกลุ่มกลิ่นไทยๆเก่าๆลูกทุ่งแท้ๆก็ยังมีอยู่เก็บลุงกุ้งสุทธิราช ก็ยังเก็บพวกนั้นอยู่
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็คนอื่นก็จะทำแข่งกับเรา
อืม
ลูกทุ่งค่ายอื่นก็จะแข่งกับเราตลาดนี้แต่ตลาดอื่นๆเนี่ย
อ่า อืม
เกือบจะ 100% ของเรา
อืมอืมอืม
ลูกทุ่งกึ่งบางคนเรียกลูกทุ่งกึ่งสตริง
ลูกทุ่งกึ่งเพื่อชีวิตอะไร
กึ่งชีวิต
ครับ
ลูกทุ่งแดนเราเรียกทั้งหมดนี้ว่า ลูกทุ่งเลือดใหม่
ลูกทุ่งเลยอืม นี่คือกลุ่มที่เป็นตลาดใหญ่สุดของเรา
ตลาดใหญ่ และจริงๆตลาดใหญ่ของตลาด
อ่า
เป็นตลาดส่วนใหญ่ของตลาด
ครับ
มูลค่าตลาดเท่าไหร่ครับลูกทุ่งครับ
มันต้องอยู่ที่นับยังไงวันนี้คุณนับไม่หมดหรอกเพราะว่าลูกทุ่งเนี่ยเวลามันดังแล้วมันเดินสายไปมันมีแตกยอดไปเต็มไปหมดคุณไม่สามารถทั้งหมดมันรวมได้ไง
อืม
เยอะมาก
มุมเราเราก็มองแค่ว่าที่เรานับได้ก็เป็นธุรกิจเราจริงๆก็แค่เรื่องยอดขายแผ่น
อืม
เรื่องยอดดาวน์โหลด
อืม
แล้วลูกทุ่งนี่จริงๆตลาดใหญ่กว่าสตริง
อืม
เพราะว่าหนึ่งคือ ในขณะที่ดิจิตอลมา
ครับ มันก็ได้
มันก็ได้ด้วย สตริงดิจิตอลมาแต่แผ่นลด
อืม
ลูกทุ่งแผ่นไม่ได้ลดทีเดียว
เพราะว่าความภักดีของคนต่างจังหวัดเยอะกว่า
ยังพอมี มันยังอย่างนี้ฮะมันยังมีกลุ่มคนยังฟังพวกนี้อยู่
ครับพวกต่างจังหวัดยัง
เนี่ยอย่าง ปลายๆชานเมืองบ้างต่างจังหวัดมันก็ยังฟังพวกนี้อยู่
อืม